เจ๊จวงโดนสองข้อหาหนักโอดอาจต้องปิดร้านลูกน้องตกงานค่ะ เจ๊จวงแม่ค้าบะหมี่หมูกรอบวัย ห้าสิบสาม ปีนะได้เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกในข้อหาหมิ่นสถาบันนะคะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บ สาม เหตุจากการปราศัยประเด็นขบวนเสด็จหน้าศาลอาญากรุงเทพใต้เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งเจ๊จวงนะได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าเธอเนี่ยไม่รู้สึกกังวลเรื่องของการดำเนินคดีนะมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ครั้งนี้ แล้วก็ไม่ได้เป็นเหตุผลให้เธอเนี่ยหยุดสู้เพื่อความเป็นธรรมของประเทศนะคะผลกระทบเนี่ยอาจจะต้องปิดร้านนะถ้าเราโดนคดี เพราะไม่มีคนทำต่อลูกน้องเนี่ยก็ต้องตกงานนะคะรายได้ในบ้านเนี่ยก็จะหยุดไปเลยจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ทวิตเตอร์ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้โพสต์ข้อความถึงกรณีของเจ๊จวงนะคะแม่ค้าบะหมี่หมูกรอบที่ถูกข้อหามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เหตุปราศัยเรื่องของงบประมาณขบวนเสด็จนะคะหน้าศาลอาญากรุงเทพใต้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะโดยระบุข้อความนะคะบอกว่าเวลา สิบสามนาฬิกานะคะที่สน.ยานาวานะคะเจ๊จวงนะคะแม่ค้าบะหมี่หมูกรอบวัย ห้าสิบสาม ปีค่ะได้เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกในข้อหาหมิ่นสถาบันนะคะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และก็พรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บ สาม เหตุจากการปราศัยประเด็นขบวนเสด็จหน้าศาลอาญากรุงเทพใต้เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสำหรับเจ๊จวงนะที่มารับทราบข้อกล่าวหาวันนี้เนี่ยนับว่าเป็นคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง คดีแรกนะที่เธอเนี่ยถูกกล่าวหาโดยก่อนหน้านี้ค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเธอเคยได้ไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็เปรียบเทียบจ่ายค่าปรับที่สน.ยานาวานะในข้อหาของพรบเครื่องขยายเสียงนะคะเหตุจากการปราศัยหน้าศาลอาญากรุงเทพใต้มาก่อนแล้วนะคะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะเจ๊จวงแล้วก็ทนายความนะได้เดินทางมาที่สน.ยานาวานะเพื่อเข้าพบพันตำรวจโททิติวัฒน์พรศิวัฒน์นะคะรองผู้กำกับการหัวหน้างานสอบสวนซึ่งเป็นเจ้าพนักงานสอบสวนผู้แจ้งข้อกล่าวหานะคะแล้วก็พฤติการในคดีนี้เนี่ยโดยวันนี้ค่ะมีประชาชนและก็สื่อพลเมืองนะคะมาร่วมให้กำลังใจเป็นจำนวนหนึ่งค่ะในวันนี้ค่ะเจ๊จวงเนี่ยต้องปิดร้านเป็นเวลาหนึ่งวันนะคะเพื่อเดินทางมาที่สถานีตำรวจนะคะซึ่งตามบันทึกแจ้งข้อกล่าวหาค่ะพนักงานสอบสวนบรรยายพฤติการในคดีนะคะโดยสรุปบอกว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะที่บริเวณหน้าศาลอาญากรุงเทพใต้มีกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะมาร่วมปราศัยเพื่อกดดันให้ศาลอนุญาตให้ประกันตัวผู้ต้องขังคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็พบว่าการปราศัยดังกล่าวเนี่ยมีเจ๊จวงเนี่ยแหละค่ะได้ปราศัยผ่านเครื่องขยายเสียงแล้วก็แพร่ภาพสดผ่าน YouTube นะคะโดยคำปราศัยนั้นเนี่ยก็มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับปัญหาของขบวนเสด็จแล้วก็การจัดสรรงบประมาณในการเสด็จนะคะที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ค่ะรวมทั้งกล่าวถึงการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในขณะนั้นที่ไม่เป็นธรรมนะคะโดยที่คำปราศัยดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เอ่ยถึงพระนามถึงกษัตริย์นะคะถึงบุคคลตามองค์ประกอบมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มีเพียงกล่าวถึงการจัดสรรงบประมาณเท่านั้นนะคะต่อมาค่ะคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานนะคะแต่แล้วก็เห็นว่ายังไม่ปรากฏพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ความผิดในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะคะจึงได้หาพยานหลักฐานเพิ่มเติมค่ะโดยเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเจ๊จวงเนี่ยได้มาพบพนักงานสอบสวนนะคะเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็เปรียบเทียบปรับเป็นเงิน สองร้อย บาทค่ะต่อมาค่ะจากการตรวจสอบรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะได้พบพยานหลักฐานในคดีนี้นะคะที่สนับสนุนการกระทำความผิดนะคะในข้อหาตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยพบว่าสาเหตุของการปราศัยส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากกรณีที่ใบปอและก็บุ้งนะคะถูกถอนประกันตัวในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จากเหตุทำโพลขบวนเสด็จสร้างความเดือดร้อนหรือไม่นะคะซึ่งในวันเกิดเหตุเนี่ยเจ๊จวงได้ปราศัยเนื้อหาเกี่ยวกับขบวนเสด็จแล้วก็ปราศัยอ้างถึงใบปอแล้วก็บุ้งนะคะโดยมีการหยิบยกการเอาบริบทของคำว่าขบวนเสด็จค่ะแล้วก็ของทั้งสองคนเนี่ยมาขยายความนะเพื่อสนับสนุนการปราศัยเพื่อโจมตีสถาบันในประเด็นของการจัดสรรและก็การใช้งบประมาณในการเสด็จนะคะสำหรับการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็การสอบสวนของเจ๊จวงนะใช้เวลาราวประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะแล้วก็เสร็จสิ้นนะคะโดยเจ๊จวงเนี่ยได้ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาค่ะแล้วก็จะส่งหนังสือคำให้การภายใน สิบห้า วัน หรือว่าภายใน หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่นะคะได้ให้ลงลายมือชื่อในบันทึกแจ้งข้อกล่าวหาค่ะแล้วก็บันทึกประจำวันแล้วก็มีการพิมพ์ลายนิ้วมือเพื่อตรวจสอบประวัตินะคะก่อนที่จะให้เดินทางกลับไปส่วนการส่งตัวให้กับอัยการเนี่ยก็จะมีการนัดหมายในภายหลังนะคะทั้งนี้เนี่ยในการแจ้งข้อกล่าวหาในวันนี้นะคะตำรวจเนี่ยไม่ได้ระบุชัดเจนว่าการเผยแพร่การถ่ายทอดสดการปราศัยดังกล่าวเนี่ยผ่านระบบคอมพิวเตอร์นั้นเนี่ยปรากฏผ่าน YouTube ในช่องใดค่ะเจ๊จวงนะได้เปิดเผยว่าเธอไม่รู้สึกกังวลเรื่องของการดำเนินคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ครั้งนี้ค่ะและไม่ได้เป็นเหตุผลให้เธอเนี่ยหยุดสู้เพื่อความเป็นธรรมของประเทศนะคะเขาบอกว่ามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยไม่ได้เป็นเหตุผลที่ทำให้เราเนี่ยหยุดสู้หรือว่าท้อแท้เราเห็นประเทศพังพินาศขนาดนี้แล้วเนี่ยมันต้องเดินหน้าต่อขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ให้กำลังใจให้ความเชื่อมั่นในการต่อสู้มาโดยตลอดนะคะแล้วก็บอกว่าผลกระทบเนี่ยอาจจะต้องปิดร้านนะคะถ้าเราโดนคดีเพราะไม่มีใครทำต่อลูกน้องเนี่ยก็ต้องตกงานนะคะแล้วก็รายได้ในบ้านเนี่ยก็ต้องหยุดไปเลยนะคะและเธอก็ทิ้งท้ายบอกว่าเธอเนี่ยเห็นการนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองเนี่ยควรรวมมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไปด้วยนะคะเนื่องจากประชาชนและคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมันต่อเนื่องกันยาวนานนะคะแล้วก็อยู่อย่างลำบากค่ะรวมถึงคนที่หนีออกไปต่างประเทศด้วยเขาก็ลำบากก็อยากให้เขาเนี่ยกลับบ้านนะคะทุกคนเนี่ยเดือดร้อนสมาชิกครอบครัวเขาก็เป็นห่วงเลยอยากให้ผู้มีอำนาจนิรโทษกรรมให้นักโทษคดีทางการเมืองทุกคนนะคะแล้วก็มองว่าเนื่องจากคดีนี้เนี่ยเป็น มีประชาชนนะเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษทำให้เธอมองว่ามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยเปิดโอกาสให้ใครแจ้งก็ได้นะคะทั้งที่ผู้ที่ได้รับความเสียหายเนี่ยควรจะเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษด้วยตัวเองนะคะคนที่แจ้งเนี่ยเราก็ไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงนะคะทำให้เราเนี่ยมองได้หลายมุมว่าเป็นการกลั่นแกล้งรับจ้างหรือว่ามีข้อแลกเปลี่ยนกับคนที่แจ้งเรานี่แหละปัญหานะคะ